นานมาแล้วมีแม่ม่ายอยู่คนหนึ่ง นางมีชื่อว่าข้าวเหนียว และนางมีลูกชายเพียงคนเดียวที่ชื่อว่าตึงหนืด หลังจากที่สามีของนางเสียชีวิตลง นางข้าวเหนียวที่รักและเลี้ยงดูลูกชายมาเพียงลำพัง ก็ดูแลลูกเป็นอย่างดี ลูกชายของนางเป็นคนขยันทำงาน เขาทำนาบนผืนดินที่เป็นมรดกของแม่ด้วยตัวเขาเอง แต่ตึงหนืดก็มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวและเห็นแก่กินมาก เพราะความที่ได้รับการเลี้ยงดูมาแบบที่ว่า แม่จะเสียสละให้เขาก่อนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องนอน หรือจะเลือกของใดๆก็ตาม แม่จะต้องให้สิทธิ์เขาก่อน ดังนั้นเมื่อโตขึ้นมา เขาจึงเป็นคนเห็นแก่ตัว และไม่ค่อยคิดถึงความรู้สึกของใคร ผู้คนในหมู่บ้านนั้น รู้กิตติศัพท์ความเห็นแก่ตัว และเห็นแก่กินของนายตึงหนืดเป็นอย่างดี เขาจึงอยู่เป็นหนุ่มโสดมานาน และไม่มีทีท่าว่าจะมีหญิงสาวคนไหนในหมู่บ้าน จะมาชอบพอ จนถึงขั้นอยากอยู่ร่วมเป็นสามีภรรยากับนายตึงหนืด นางข้าวเหนียวเห็นแบบนั้น ก็กลัวว่าลูกจะไม่มีคู่ชีวิต และกลัวว่าลูกจะต้องอยู่ตัวคนเดียว เมื่อนางแก่และตายจากไป ด้วยความเป็นห่วงลูก นางจึงออกเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ที่อยู่ไกลจากหมู่บ้านของนาง เพื่อไปสืบหาดูว่ามีหญิงสาวโสดคนไหน ที่สนใจลูกชายของนางบ้าง เมื่อไปถึงหมู่บ้านต่างๆ นางก็ไปเที่ยวป่าวประกาศว่าลูกชายของนางยังโสด มีหญิงสาวคนไหนอยากจะแต่งงานกับลูกชายของนางบ้าง ทั้งยังโฆษณาสรรพคุณตัวเองเสร็จสรรพ ว่าตนจะเป็นแม่ผัวที่ดี จะไม่ทุบตี หรือใช้ลูกสะใภ้เยี่ยงทาสเป็นอันขาด และแล้วเมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลจากหมู่บ้านของนางที่สุด นางข้าวเหนียวก็เจอกับครอบครัวหนึ่งที่สนใจในคุณสมบัติของลูกชายของนาง ครอบครัวนั้นจึงได้เชิญนางเข้าไปดื่มน้ำดื่มท่า และเลี้ยงข้าวปลาอาหาร ได้ยินว่าลูกชายของท่านยังโสดอยู่หรือ ชายที่เชื้อเชิญนางข้าวเหนียวเข้ามาเป็นแขกในบ้าน เอ่ยถามขึ้น ใช่จ้ะ โสดสนิทเลย แถมลูกชายข้ายังหน้าตาดีอีกด้วยนะ นางข้าวเหนียวยืดอกตอบด้วยความภาคภูมิใจ โอ้ ดีจริงๆเลย ข้ายังได้ยินที่ท่านพูดมาอีก ว่าลูกท่านเป็นคนขยัน แถมท่านก็สัญญาว่าจะเป็นแม่ผัวที่ใจดี ไม่ทรมานลูกสะใภ้ หญิงคนที่เป็นภรรยาเจ้าของบ้านเอ่ยขึ้นอีก นางข้าวเหนียวจึงรีบตอบทันที ใช่ ท่านได้ยินมาถูกแล้ว ข้าเป็นคนใจดี รับรองว่าหากท่านยกลูกสาวให้ไปเป็นลูกสะใภ้ของข้า นางจะมีความสุขอย่างแน่นอน เมื่อสองสามีภรรยาได้ยินอย่างนั้น ก็เชื่อใจว่านางข้าวเหนียวต้องเป็นอย่างที่พูดแน่ๆ แต่กระนั้นก็ยังไม่อาจวางใจยกลูกสาวได้ในทันที จึงมีข้อแม้ให้นางข้าวเหนียวทำเสียก่อน ข้าก็มีลูกสาวเพียงคนเดียว อยากให้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที แต่จะวางใจได้ก็ต่อเมื่อพวกเราสองคนได้เห็นหน้าว่าที่ลูกเขยเสียก่อน ถ้าท่านไม่ติดขัดอะไร ก็ช่วยพาลูกชายของท่านมาเจอกับครอบครัวเราก่อนได้ไหม ได้จ้ะ ไม่มีปัญหา นางข้าวเหนียวรีบรับปากด้วยความยินดีปรีดาที่ลูกชายจะได้แต่งงานแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบกัน เดี๋ยวข้าจะแนะนำลูกสาวให้รู้จักกับท่านเสียก่อน ฝ่ายภรรยาเอ่ย ก่อนจะร้องเรียกลูกสาวให้ออกมาจากในห้อง กะละแมเอ้ย กะละแม ออกมาข้างนอกหน่อยสิลูก สิ้นเสียงเรียกหญิงสาวที่ชื่อกะละแม เธอก็เดินออกมาจากในห้อง เธอเป็นหญิงสาวรูปร่างอวบ แต่ไม่ถึงขั้นอ้วน หน้าตาสวยคม แต่ผิวคล้ำ เมื่อเห็นอย่างนั้น นางข้าวเหนียวจึงรู้แล้ว ว่าเหตุใดหญิงสาวที่จะมาเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของนาง ถึงได้มีชื่อว่ากะละแม พ่อกับแม่ของนางคงตั้งชื่อให้ ตามลักษณะของผิวพรรณนี่เอง ฉันไหว้จะนะ กะละแมยกมือไหว้ทักทาย ด้วยท่าทีนอบน้อม ไหว้พระเถอะหนู หนูนี่หน้าตาคมคายดีนะ ฉันชอบ นางข้าวเหนียวเอ่ยชม และเมื่อกะละแมได้ยินคำชม ก็ก้มหน้าเขินอาย ส่วนพ่อกับแม่ของหญิงสาว ก็หันมามองหน้ากัน และส่งยิ้มให้กันคล้ายสื่อความหมายบางอย่าง นางข้าวเหนียวจึงรีบเดินทางกลับหมู่บ้าน หลังจากพูดคุยกับครอบครัวของกะละแมอยู่พักใหญ่ นางรีบกลับไปบอกข่าวดีนี้ให้ลูกชายของนางได้รู้ และรีบพาตัวลูกชายไปให้ว่าที่พ่อตาแม่ยายได้ดูตัว เมื่อนางข้าวเหนียวกับตึงหนืดมาถึงบ้านของกะละแม พ่อแม่ของหญิงสาวก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ยกเอาสำรับข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงดู ตึงหนืดกินข้าวอย่างอร็ดอร่อย และหมดลงในเวลารวดเร็ว จนกะละแมต้องยกอาหารมาเพิ่ม หลังจากกินอาหารเสร็จก็มีการนัดแนะกันถึงเรื่องพิธีแต่งงานและสินสอด แม้กาละแมจะได้เห็นหน้าตึงหนืดเป็นครั้งแรกแต่ก็ชอบพอในหน้าตาของเขา ส่วนตึงหนืดเองด้วยความที่ไม่เคยมีสาวใดในหมู่บ้านมาทำท่าทีสนใจเขามาก่อน พอได้เห็นว่ากาละแมมีท่าทีเอียงอายและแอบมองเขา ชายหนุ่มก็นึกชอบใจในตัวหญิงสาวอยู่ไม่น้อย และแล้ววันแต่งงานก็มาถึง สินสอดทองมั่นที่ทางข้าวเหนียวเตรียมมานั้นเป็นเงินไม่น้อย แต่ทองกลับมีจำนวนมากกว่า นั่นเป็นเพราะตึงหนืดได้แอบบอกกับแม่ของเขา ว่าโดยธรรมเนียมแล้ว เงินจะต้องมอบให้กับพ่อแม่เจ้าสาวเป็นค่าน้ำนม ส่วนทองนั้น จะต้องคืนกลับมาให้บ่าวสาวเอาไว้ทำทุน แม่ไม่ต้องให้เงินมากนักนะ เอาทองเป็นสินสอดมากๆเข้าไว้จะดีกว่า เพราะทางนู้นจะต้องคืนกลับมาให้เรา ตึงหนืดนัดแนะกับผู้เป็นแม่ จะดีเหรอลูก แม่ว่าเอาให้มันเท่าๆกันสมน้ำสมเนื้อกันจะดีกว่า นางข้าวเหนียวเอ่ยแย้ง แต่ตึงหนืดไม่ยอมแถมยังยืนกรานจะให้ทองมากกว่าเพราะเขาอยากได้ทองคืน สุดท้ายนางข้าวเหนียวเลยต้องตามใจลูกชาย ก็เป็นอันว่าสินสอดที่เป็นทองจำนวนหลายบาทนั้น ได้กลับคืนมาอยู่ที่ตึงหนืดจริงอย่างที่เขาคาดการเอาไว้ เพราะพ่อกับแม่ของกาละแมได้คืนทองมาให้ โดยบอกว่าจะให้คู่บ่าวสาวไว้ทำทุนในการตั้งต้นชีวิตคู่ อีกทั้งบ้านของกาละแมก็ไม่ได้ยากจนข้นแค้น จึงไม่ได้คิดจะเก็บทองเอาไว้ เมื่อกาละแมแต่งงานมาอยู่กินกับตึงหนืด หญิงสาวก็ได้พบความจริง ว่าเหตุใด เขาถึงต้องให้แม่เดินทางไปหาหญิงสาวต่างบ้านเพื่อมาแต่งงานกับตึงหนืด นั่นก็เป็นเพราะความงกขี้เหนียวและเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจของตึงหนืดนั่นเอง เมื่อแรกแต่งงานมาตึงหนืดก็ยังเกรงใจเธอพูดจากับเธอด้วยถ้อยคำเพราะๆแต่พอหลายวันผ่านไป เขาก็เริ่มออกคำสั่งวางอำนาจกับเธอ โดยเฉพาะเรื่องของการหุงหาข้าวปลาอาหาร เธอต้องหุงข้าวสวยให้ฉันกิน ส่วนเธอก็กินข้าวต้มไป ตึงหนืดออกคำสั่ง อ้าว ทำไมฉันจะต้องกินข้าวต้มด้วยล่ะ ทำไมถึงกินข้าวสวยกับเธอไม่ได้ กาละแมเอ่ยถามด้วยความสงสัย ก็เพราะเธอไม่ได้ออกไปทำงานหนักที่นอกบ้านเหมือนฉัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกินข้าวสวยให้มันเปลืองหรอก กินข้าวต้มก็พอแล้ว แม่ฉันยังกินแต่ข้าวต้มเลย ตึงหนืดอ้างมาอย่างนั้น กาละแมหันไปมองแม่สามีก็เห็นว่าแม่สามีส่งยิ้มแห้งๆแล้วพยักหน้ามาให้เธอ จ้า แม่ก็กินแต่ข้าวต้มมาตลอด แม้กะละแมจะไม่ชอบใจ แต่ก็ไม่อยากมีปัญหา เพราะตนเองเพิ่งแต่งงานกับเขามาใหม่ๆ หากมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน คงกลายเป็นขี้ปากให้ชาวบ้านได้นินทาเป็นแน่ หญิงสาวเลยพยายามอดทนอดกลั้นเอาไว้ พ้นจากเรื่องข้าวต้มข้าวสวยแล้ว เรื่องกับข้าวก็เป็นปัญหาเช่นกัน วันหนึ่ง ตึงหนืดสั่งให้เธอทำต้มยำปลาให้กิน กะละแมก็เห็นว่ามีปลาตะเพียนที่ขังเอาไว้ในข้อง หญิงสาวจึงจัดแจงเอาปลามาขอดเกล็ด และบั้งอย่างดีเพื่อทำต้มยำ กลิ่นต้มยำปลากับข้าวสวยที่หุงสุกใหม่ๆ หอมฟุ้งไปทั่วชวนให้น้ำลายไหล แต่ทุกคนก็ต้องรอให้ตึงหนืดกลับมาจากนาเสียก่อน เพราะเป็นที่รู้กันว่าเขาจะต้องลงมือกินข้าวก่อน และเมื่อเขากินอิ่ม นางข้าวเหนียวกับกาละแมถึงจะมีสิทธิ์กินข้าว กาละแมตั้งใจปรุงต้มยำปลาตะเพียนอย่างสุดฝีมือ หวังจะได้กินเนื้อปลาและซดน้ำแกงให้อร่อย แต่ก็ต้องผิดหวังจนน้ำตาแทบร่วง เมื่อพบว่าตึงหนืดกินต้มยำปลาจนแทบหมดหม้อ เหลือแต่เพียงน้ำต้มยำกับหัวปลาเอาไว้ให้เท่านั้น เธอกับแม่กินแค่หัวปลากับน้ำต้มยำก็พอแล้ว ไม่ได้ออกไปทำงานที่นาเหมือนฉัน ไม่ต้องกินอะไรมากนักหรอก กะละแมเจ็บใจจนแทบจะร้องไห้ออกมา เมื่อได้ยินสามีพูดเช่นนั้น พอหันไปมองนางข้าวเหนียว ก็เห็นว่านางกำลังก้มหน้าก้มตากินข้าวกับน้ำแกง เหมือนไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องลำบากอะไร หญิงสาวจึงต้องสู้ทนอดกลั้นเอาไว้อีกครั้ง ไม่กี่วันต่อมาที่วัดในหมู่บ้านมีการทำบุญใหญ่ ชาวบ้านต่างต้มยำทำแกง แล้วแบกกันไปทำบุญที่วัด เพื่อเลี้ยงพระและเลี้ยงคนมาร่วมงาน กะละแมก็เตรียมจะหุงข้าวต้มแกงไปวัดเช่นกัน แต่พอเริ่มลงมือ ตึงหนืดก็เดินเข้ามาในครัว ไม่ต้องหุงข้าว ไม่ต้องทำกับข้าวอะไรทั้งนั้นแหละ อ้าว ทำไมล่ะ วันนี้ที่วัดคงมีคนเอากับข้าวกับปลามาเยอะแล้ว เธอแค่เตรียมหม้อใบใหญ่ๆไปสักสองสามใบ แล้วก็เตรียมสาแหรกกับไม้คานเอาไว้ด้วย ถ้าไม่เอาข้าวแกงไปวัด แล้วทำไมต้องเตรียมสาแหรกไปด้วย กะละแมเอ่ยถาม ก่อนจะร้องอุทานออกมา เมื่อโดนสามีเขกหัวเสียหนึ่งที โอ๊ย มาเขกหัวฉันทำไม ก็แกมันโง่เลยต้องเขกหัวยังไงล่ะ วันนี้มีแต่คนเอาของดีๆไปวัด เราจะต้องทำอาหารไปทำไม ที่ฉันให้เตรียมหม้อกับสาแหรกไป ก็เพราะอยากให้แกกับแม่ไปขนกับข้าวขนม แล้วก็ข้าวสวยกลับมากินที่บ้านยังไงเล่า วันนี้มีแต่ของดีๆทั้งนั้น ไปไป รีบไปเตรียมตัวไปวัดได้แล้ว ตึงหนืดไล่กะละแมให้รีบออกจากครัวเพื่อเตรียมตัวไปวัด หญิงสาวหัวเดียวกระเทียมลีบไม่กล้าขัดแย้งกับสามีเพราะกลัวจะโดนเคกหัวอีก จึงคว้าเอาหม้อวางบนสาแหรกเตรียมไปวัดพร้อมกับตึงหนืดและนางข้าวเหนียว แต่ในใจนั้นก็ได้แต่เก็บความแค้นเคืองเอาไว้ เมื่อไปถึงวัด หลังจากเสร็จงานพิธีแล้ว ตึงหนืดก็รีบกวักมือให้เธอกับแม่ไปที่โรงครัวเพื่อถ่ายเทอาหารและของดีๆต่างๆใส่หม้อ แล้วรีบหาบของนั้นกลับบ้าน โดยไม่สนใจว่าจะมีสายตาของชาวบ้าน มองมาด้วยความตำหนิกี่คน กะละแมอายจนแทบจะมุดแผ่นดินหนีแต่ก็ไม่มีทางเลือกและจำต้องทำตามสามี เพราะเมื่อหันไปมองนางข้าวเหนียว ก็เห็นนางทำตามคำสั่งของลูกชายโดยไม่คิดขัดแย้งแต่อย่างใด หลังจากวันนั้น ที่บ้านจึงมีกับข้าวดีๆกินกันไปอีกหลายวัน รวมถึงข้าวสวยด้วย ที่กะละแมเพิ่งจะมีโอกาสได้กินหลังจากแต่งงานกับตึงหนืดมาได้หลายเดือน เมื่ออาหารที่ขนมาจากวัดหมดลงกะละแมก็คิดว่าตนเองจะไม่ยอมกินข้าวต้มอีกแล้ว หญิงสาวจึงแก้เผ็ดสามีด้วยการแกล้งหุงข้าวแบบสามกษัตริย์ นั่นคือปากหม้อข้าวจะดิบ กลางหม้อข้าวจะสุกดีส่วนก้นหม้อนั้นข้าวจะไหม้ ส่วนกับข้าวที่เป็นต้มยำปลา หญิงสาวก็เลือกเอาปลาช่อนมาทำต้มยำเพราะหัวปลาช่อนนั้นอร่อย มีเนื้อตรงส่วนแก้ม แถมยังเก็บพุงปลาช่อนเอาไว้กินกับนางข้าวเหนียวสองคนได้อีกด้วย ส่วนเนื้อปลาก็ให้ตึงหนืดกินเหมือนปกติ ครั้นพอถึงเวลากินข้าวเย็น เมื่อตึงหนืดนั่งขัดสมาธิเตรียมกินข้าว กะละแมก็ตักข้าวในหม้อใส่จานแล้วยกออกจากครัวมาให้สามี พอเขาตักกินไปคำแรกก็บ่นออกมาทันที แก แกหุงข้าวยังไงกันนี่ ทำไมมันดิบแบบนี้ อ้าว มันดิบหรอกเหรอ ฉันขอโทษทีนะ พี่จะเอาข้าวมาให้ฉันกินแทนไหมล่ะ แล้วพี่ก็กินข้าวต้มของฉัน ไม่เอา ฉันไม่อยากกินข้าวต้ม ตักตักใส่มาอีก ด้วยความงกและเห็นแก่ตัว ตึงหนืดไม่ยอมกินข้าวต้มเพราะรู้ดีว่ามันไม่อิ่มและไม่อยู่ท้อง จึงยอมทนกินข้าวดิบที่ปากหม้อไป ส่วนกะละแมก็แอบตักข้าวตรงกลางหม้อใส่จานของเธอและนางข้าวเหนียวเอาไว้ในครัว พอได้ยินเสียงตึงหนืดเรียกให้เอาข้าวมาเติมให้ หญิงสาวก็เอาข้าวตรงก้นหม้อที่ไหม้ตักให้แก่เขา อะไรวะ ปากหม้อข้าวดิบก้นหม้อข้าวไหม้ พี่ก็เอามาให้ฉันสิ เดี๋ยวฉันกินเอง กะละแมซ่อนยิ้มสะใจแล้วเอ่ยเสนอความคิด ไม่เอา ฉันกินเองก็ได้ ตึงหนืดก็งกไม่ยอมยกข้าวสวยให้เมีย จึงยอมทนกินข้าวที่มีกลิ่นไหม้นั้นจนหมด เมื่อเขาอิ่มแล้ว กะละแมจึงเรียกนางข้าวเหนียวมากินข้าวกับเธอ แล้วยกจานข้าวสวยที่สุกกำลังดีให้กับแม่สามี รวมถึงชามต้มยำปลาที่มีพุงและหัวปลาช่อนมาให้ด้วย นางข้าวเหนียวพอเห็นอย่างนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจ ที่ลูกสะใภ้ดีกับนางถึงเพียงนี้ แม่ขอโทษนะ ที่เลี้ยงให้เจ้าตึงหนืดมันกลายเป็นคนงกและเห็นแก่ตัว ทำให้เธอต้องมาลำบากด้วยแบบนี้ อย่าโกรธหรือเกลียดแม่เลยนะ นางเอ่ยขอโทษกะละแมทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรหรอกจ้า แม่ก็ดีกับฉันมาก ฉันไม่โกรธแม่หรอก กะละแมนึกสงสารแม่ผัวจับใจ คงเพราะรักลูกชายมาก เลยพยายามให้ลูกได้แต่สิ่งดีๆกินของดีๆ ส่วนตนเองก็ยอมก้มหน้าทนทุกอย่าง เลยกลายเป็นว่าทำให้ลูกเห็นแก่ตัวและไม่เคยคิดถึงน้ำใจคนอื่น ในขณะที่ทั้งสองกำลังกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อยนั่นเอง ตึงหนืดก็เดินเข้ามาในครัว พอเขาเห็นว่าแม่และเมียกำลังกินข้าวสวยที่สุกกำลังดีและต้มยำพุงปลาในชามหอมกรุ่น เขาก็โมโหด่าว่ากะละแมเสียงดัง แกนี่มันเลวจริงๆ แอบหุงข้าวดิบให้ผัวกิน ส่วนตัวเองกินข้าวสุกพอดี แถมยังแอบเอาพุงปลาต้มยำมากินเองเสียด้วย ฉันกินเองที่ไหน ฉันให้แม่กินต่างหาก กะละแมเถียง อย่าทะเลาะกันเลยลูก นางข้าวเหนียวเอ่ยปากห้าม แต่ตึงหนืดโมโหจนไม่ยอมฟังคำขอร้องของแม่ นางเมียเห็นแก่ตัว งานการไม่ต้องออกไปทำ แต่ยังอยากจะกินของดีๆ เอามานี่เดี๋ยวนี้ ตึงหนืดเข้ามายื้อแย่งชามข้าวกับชามต้มยำปลาจากสำรับกับข้าว กะละแมก็ไม่ยอมยื้อสำรับอาหารเอาไว้ แกจะเห็นแก่ตัวไปถึงไหน ตัวเองกินของดีๆแต่ให้คนในครอบครัวต้องกินของเหลือๆ กะละแมร้องว่าตึงหนืดกลับไป นั่นยิ่งทำให้เขาโมโหมากขึ้น ได้ อยากกินของดีๆนักใช่ไหม เอาไปเลย กินให้เต็มที่ แล้วชายหนุ่มก็อาศัยแรงที่มีมากกว่าแย่งสำรับมาจนได้ แล้วเททุกอย่างใส่หัวกะละแม น้ำแกงราดรถหญิงสาวจนเปียกปอนไปหมด ชามข้าวก็หกกระเด็น กะละแมจึงโมโหหนักชนิดเห็นช้างตัวเท่าหมู หญิงสาวจึงหันไปคว้ามีดทำครัวมาชี้หน้าตึงหนืด น้อยแน่ไอ้คนเห็นแก่ตัว มาสิมา ดูว่าเลือดในตัวแกมันจะเหนียวหนืดเหมือนกับนิสัยของแกไหม กะละแมชี้มีดไปที่ตึงหนืด เมื่อชายหนุ่มเห็นแบบนั้นก็ถอยหลังทันทีด้วยความหวาดหวั่น และไม่คิดว่ากะละแมจะบ้าดีเดือดได้เช่นนี้ แต่ช้าไปเพราะมีดลอยหวือมาเฉี่ยวแขนของเขาจนเลือดไหลรินเป็นทาง โอ้ย กลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว ชายหนุ่มทรุดกายลงนั่งทันทีเพราะเป็นคนกลัวเลือด เขายกมือไหว้กะละแมปลกปลก แล้วนางข้าวเหนียวก็รีบเข้ามาห้ามปราม พอเถอะกะละแม อย่าให้เลือดตกยางออกไปมากกว่านี้เลยนะลูกนะ นางข้าวเหนียวเข้ามาขวางหน้ากะละแมเอาไว้ ไม่ให้เขามาทำร้ายตึงหนืดได้อีก เพราะกะละแมได้หันไปคว้ามีดมาอีกเล่มหนึ่งแล้ว ถอยไปแม่ ฉันทนมานานแล้ว วันนี้ฉันจะเอาเลือดมันออกมาดูเยอะๆ จะดูว่าเลือดมันเหนียวน้อยหรือมากกว่านิสัยขี้เหนียวขี้งกของมัน หญิงสาวยังเงื้อมีดไม่ห่างจากตึงหนืดนัก ส่วนชายหนุ่มก็หลับหูหลับตาพนมมือพร้อมกับเอ่ยขอโทษ ฉันผิดไปแล้วจ้ะเมียจ๋า ฉันขอโทษนะจ๊ะ อย่าเอาเลือดฉันออกอีกเลยนะ ตอนนี้ตึงหนืดเหมือนเด็กตัวเล็กๆที่กลัวการโดนทำโทษไม่มีผิด ฉันจะไม่ทำร้ายแกอีกก็ได้ แต่แกต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเองเสียใหม่ ต่อไปห้ามทำตัวขี้งกและขี้เหนียวแบบเดิมอีก แกต้องให้เกียรติฉันกับแม่ของแก ห้ามมาออกคำสั่งให้ฉันกับแม่ต้องกินแต่ข้าวต้ม หรือคอยกินข้าวหลังจากแกอิ่ม ทุกคนในบ้านต้องได้กินข้าวสวยเหมือนกันและกินพร้อมหน้ากัน อย่าคิดว่าแกทำงานนอกบ้านแล้วเหนื่อยคนเดียว งานในบ้านก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแกไม่มีสิทธิ์มากำหนดว่าใครเหนื่อยมากเหนื่อยน้อย และจะกินได้เท่าไหร่ เข้าใจไหม กะละแมตวาดเสียงดังพลางเงื้อมีดใส่หน้าตึงหนืด จ้าจ้าเข้าใจแล้วจ้า ชายหนุ่มรีบพยักหน้ารับคำสั่ง ดีมาก ถ้าแกยังกล้าหือกับฉันอีก ระวังฉันจะเอาเลือดแกออกมาอีกนะ คราวหน้าจะเอาออกให้มากกว่าคราวนี้ด้วย แล้วอย่าได้คิดต่อสู้หรือหาทางเอาคืน เพราะไม่อย่างนั้นแกอาจจะตายคาชามข้าวก็ได้ อย่าลืมว่าฉันเป็นคนทำอาหารให้แกกิน วันดีคืนดีฉันอาจทนไม่ไหว และเอายาเบื่อหนูให้แกกินก็ได้ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วจ้ะเมียจ๋า ตึงหนืดพนมมือไหว้กะละแม แล้วรีบเอ่ยปากตอบรับคำสั่งของหญิงสาว เข้าใจแล้วก็ออกไปได้ ฉันกับแม่จะหุงหาทำกับข้าวกินกันใหม่ กะละแมตวาด ตึงหนืดจึงรีบผวาลุกจากไปทันที โดยไม่กล้ามีปากเสียงอะไรอีก นับแต่วันนั้น ตึงหนืดก็กลายเป็นคนใหม่ เขาไม่เห็นแก่ตัวกับคนในครอบครัวหรือกับใครอีก เขากลายเป็นคนที่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแลแม่และเมียเป็นอย่างดี ชาวบ้านที่ได้เห็นเขาปรับปรุงตัว ต่างก็ชื่นชมกันเป็นแถว แต่คนที่ได้รับคำชื่นชมมากกว่าตึงหนืด ก็เห็นจะเป็นกะละแมนี่เอง ที่สามารถปราบสามีจอมงกและขี้เหนียว อย่างตึงหนืดได้อยู่หมัด